สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกลสู่สากลโลก สานมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ถ้าใครกดแล้วขอให้ร่ำให้รวยตลอดไปครับ สำหรับวันนี้ครับก็อยู่กับรายการอัปเดตข่าวสารจาก ONE Championship อีกเช่นเคยครับ โอ้โห เรียกได้ว่าครับทาเครุ เซกาวะเมื่อประมาณ 2 วันก่อนโดยประมาณครับ เพิ่งโพสต์ข้อความครับประมาณว่าการเข้าตรวจ MRI ในครั้งล่าสุดครับ เนื่องจากหัวเข่าร้าว 2 จุด ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการแสดงอาการอย่างเห็นได้ชัดว่าไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ในเรื่องของอาการครับ เรียกได้ว่าโพสต์ออกมานั้นแฟนมวยหลายคนครับก็ทำเอาสงสัยว่าครับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับทาเครุ เซกาวะและคอมเมนต์ของแฟนมวยครับต่างๆ นานาครับ เรียกกันได้ว่ากระหน่ำให้กำลังใจกับทางด้านทาเครุ เนื่องจากกลัวทาเครุนั้นเผลอใจแขวนนวมครับ ซึ่งหลังจากที่โพสต์มาไม่กี่วันครับ ประมาณ 2 วันโดยประมาณครับ แต่ล่าสุดณตอนนี้ทางด้านทาเครุ เซกาวะครับกลับมาฟิตซ้อมได้ปกติแล้วครับ ซึ่งทางด้านทาเครุ เซกาวะครับออกมาโพสต์ใน YouTube ของตัวเองครับ ซึ่งก็เป็นวิดีโอการฟิตซ้อมครับ และการฟิตซ้อมนั้นก็เป็นการฟิตซ้อมภายใต้การแนะนำของแพทย์ด้วยนะครับ ซึ่งแม้ว่าหลังจากที่แพ้ทางด้านซุปเปอร์เล็กมาเรียกได้ว่าอาการนั้นไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ เอาเรียกสั้นๆว่าเจ็บหนักเลยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นนักมวยคนอื่นที่ไม่ใช่ทาเครุ เซกาวะบวกกับอาการบาดเจ็บขนาดนี้ครับแอดมินก็คิดว่านะครับคงจะไม่หันมองนวมแล้วก็ผืนผ้าใบอีกนานสักระยะหนึ่งครับ แต่นี่ครับเขาไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือทาเครุ เซกาวะครับเขากลับมาแล้วครับการฟิตซ้อมนั้น ถ้าหากว่าเราเข้าไปกดติดตามใน YouTube ดูครับ ก็จะมีการต่อยเป้าและการออกกำลังกายครับ เรียกได้ว่าแรก ๆ ก็คงไม่มีใครกล้าซ้อมเต็มพิกัดหรอกครับ แต่ก็ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีสุดๆครับสำหรับแฟนมวยครับ อย่างที่ว่านะครับว่าผ่านซุปเปอร์เล็กมาได้แล้วถึงจะพ่ายให้กับทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้น แต่ไฟต์ความฝันครับที่แฟนมวยอยากเห็นสุดๆครับสำหรับตอนนี้นั่นก็คือทาเครุ เซกาวะที่จะเผชิญหน้ากับทางด้านรถถังจิตรเมืองนนท์ในอนาคตครับ เรียกได้ว่าครับต้องปรบมือแล้วก็ยกนิ้วโป้ให้เลยครับสำหรับทาเครุ เซกาวะคนนี้ครับ ไม่ว่าอาการจะบาดเจ็บขนาดไหนแต่เรื่องของจิตใจ แม้กระทั่งเรื่องจิตใจตอนที่เจอกับซุปเปอร์เล็กครับ ยืนครบ 5 ยก เรียกได้ว่าน้ำอึดน้ำทนของเขาครับ พลังใจของการเป็นนักสู้ เรียกได้ว่ามีเกินร้อยเกินพันเปอร์เซ็นต์จริงๆครับสำหรับทาเครุ เซกาวะคนนี้ครับ เรียกได้ว่าครับข่าวออกมาแบบนี้ครับ แฟนมวยทั่วโลกน่าจะดีใจสุดๆ และก็ยิ้มไม่หุบเลยครับ ถ้าเห็นทาเครุกลับมาซ้อมขนาดนี้เรียกกำลังกายกำลังใจครับ เนื่องจากสมัยนี้ครับการรักษาอาการบาดเจ็บ คงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับทีมแพทย์ครับ เพราะว่าเรามีวิทยาศาสตร์ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ซึ่งก็ขอภาวนาครับให้ทาเครุ เซกาวะกลับมาฟิตซ้อมอย่างเต็มร้อย แล้วก็อาการบาดเจ็บหายไปทุกอย่างครับ กลับมาซ้อมแล้วก็พร้อมชกในไฟต์ต่อไป ให้แฟนมวยได้รับชมกันอีกทั่วโลก เรียกได้ว่าทาเครุ เซกาวะคนนี้ครับ ถ้าได้ขึ้นชกในศึก ONE Championship ก็คงเป็นที่จับตาไม่น้อยครับสำหรับแฟนมวยทั่วโลกณปัจจุบันตอนนี้ครับ ขอทิ้งท้ายสักหน่อยครับ โอ้โห ที่ผ่านมาครับ ใจเสียแวบเลยครับ ทางด้านทาเครุนั้นนึกว่าจะแขวนนวมแล้วครับ ซึ่งแฟนมวยหลายคนครับแอดมินก็เชื่อนะครับ ว่าตัดสินใจตัดใจไปแล้วครับสำหรับทาเครุ เซกาวะเนื่องจากอาการบาดเจ็บนั้น หลายคนมองว่ามันคงกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วครับสำหรับการเป็นอาชีพนักมวยของทาเครุ เซกาวะแต่ต้องยอมรับใจแกจริงๆครับแหมต้องรอดูไฟต์หน้าครับว่าทาเครุ เซกาวะถ้าเกิดว่ากลับมาได้จริงๆ ซึ่งแอดมินก็มองว่านะครับสำหรับทาเครุคนนี้ครับผ่านซุปเปอร์เล็กมาได้น่าจับตาสุดๆครับสำหรับทาเครุครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ เหลือใจไม่น้อยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ